ขอสวยๆระเบิดอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอเค lucky spin อีกแล้วอย่างนั้นเลยแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ เรามาพูดถึงกิจกรรมที่ทาง PUBG Mobile ได้จัดเอาไว้ในเดือนเมษายนนี้กันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวชุด X-Suit ที่เข้ามาแล้วและผมยังไม่ได้สุ่มเพราะงั้นแล้วสักหน่อยแล้วกัน คือจริงๆผมก็มีแล้วแหละ แต่ก็ พอเป็นพิธีแล้วกัน พอเป็นพิธีได้ดีมากเลยนะเนี่ย เปิดมาได้ค่อนข้างดี ว้าว และนอกจาก X-Suit ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีกิจกรรม Purchase Bonus หรือเมื่อเราซื้อ UC นะครับ เราก็จะได้ของแถมอีกมากมาย โดยเฉพาะอันหลังๆนี่แหละที่สุ่มและได้ UC จำนวนมากเลยนะ ถ้าหากเพื่อนโชคดี คุ้มบอกเลยว่าเติมช่วงนี้คุ้มมากๆ และวันนี้ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะครับณวันที่ 8 นี้ก็คือกิจกรรมในหน้าอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นตัว Venerable Blessing ที่เราสามารถแลกรับชุดฟรีได้นะครับ และกราฟฟิตี้แบบพิเศษที่จะมาในช่วงสงกรานต์นี้เท่านั้น ซึ่งเหรียญที่ใช้แลกพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำภารกิจรายวันในหน้านี้ หรือในอีกหน้ากิจกรรมหนึ่งนะครับก็มีแจกเหมือนกันนะก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยเพราะกิจกรรมนี้แถมกรอบสุด Exclusive อีกด้วยนะครับและใช่ครับจริงๆแค่ให้เพื่อนๆล็อกอินเพื่อนๆก็ได้แล้วนะก็อย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะครับและวันที่ 9 นี้หรือก็คือวันนี้ที่จะลงคลิปนะครับทาง PUBG ก็จะจัดอีเวนท์ที่เขาจะเอาชุดปีกพเนจรมาแจกอีกด้วย เพราะงั้นแล้วใครที่เป็นสายฟรีก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับและแน่นอนแค่นั้นก็ยังไม่หมดนะวันที่ 13-15 นี้ทาง PUBG ก็จะจัดงานอีเวนต์ออฟไลน์อีกด้วยให้เพื่อนๆไปร่วมสนุกกัน และในวันที่ 18 นี้ทาง PUBG เองก็มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่น่าสนใจรออยู่อีกด้วยนะครับส่วนอีเวนต์นี้จะเป็นอะไรยังไงนั้นผมก็ยังไม่ทราบนะก็ต้องรอดูพร้อมกับเพื่อนๆนั่นแหละ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีแต่ณตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ผม happy มากๆ กับการสุ่มชุดนี้แบบงงๆ แล้วได้แบบงงๆ ค่อนข้างดีนะ เมื่อกี้ถือว่าดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ ถามว่าอยากได้อะไรไหม อยากได้ emote ที่ไม่ใช่อันนี้ อยากได้อีกอันหนึ่งมากกว่า เสียดายที่ไม่ได้อีกอันหนึ่งนะ แต่ก็ ขออะไรมากไม่ได้หรอกเพราะถามว่าเมื่อกี้คุ้มไหมมันก็คุ้มแล้วนะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้จะมาสุ่มอันนั้นเฉยๆหรอก ก็อยากจะมาสุ่มอันนี้เล่นๆสักหน่อยแหละ พอเป็นพิธีแหละก็ไม่ได้อะไรมาก ก็ถามว่าอยากได้อะไรไหมก็เอาจริงก็ไม่นะ เอาไปสุ่มชุด X-Suit ยังดีกว่า แต่ก็แบบ ขอลองดูเชิงหน่อย อือฮึ อือฮึ ดูเชิงสักสองรอบแล้วกันนอกจากนั้นไปสุ่ม X-Suit สักหน่อยดีกว่า เพราะรู้สึกแบบว่ามันไม่คุ้มอ่ะ กล่องนี้มันไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมเท่าไหร่เลย ดูแบบ ไม่มีอะไร โอ้ นอกจากจะได้ Ocean Crystal เยอะๆนะ แต่ก็ โอ้ โอ้ ก็ไม่คุ้มอยู่ดี ถึงแม้มันจะดูก็ถูๆไถๆไปได้แหละที่เหลือก็ค่อยสุ่มรายวันแล้วกันถามว่ากล่องนี้แพงไหมก็แพงอยู่นะ ตั้ง500กว่าเลยนะเทียบกับกล่องอื่นๆเนี่ยขอสักตัวขออีกสักรอบเลยกัน <laughs> คันไม้คันมือเหลือเกินขอสวยๆระเบิดอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ โอเค อุ้ย <laughs> ได้ของแดงด้วยอีกสักรอบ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 ก็อย่างที่บอกไม่ได้อยากสุ่มอะไรมากมายหรอก แค่ มือบอล คูณโอ้คูณ10คู่ ก็ไม่ได้อยากสุ่มต่อนะแต่แบบห้ามใจหน่อยห้ามใจหน่อยใจรู้ใจเย็น
ไอ้น้องใจเย็น
Spy Family ก็จะมาแล้วนะ กดไปจะได้ รอบถ่ายแล้ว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 พอแล้วพอแล้วถือว่าเราได้ดีมากพอ อ้าว อ้าว อ้าวคือผมมีชุดแล้วไงโอเค โอเค ได้ได้ได้ดีได้ดีได้ดี โอเคคุ้มแต่มันได้น้อยมากเลยอ่ะได้แค่160เหรียญเองอ่ะเศร้านะสุ่มไปไม่เท่าไหร่ก็คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อแล้วกันถือว่าไม่แย่นะครับถือว่าไม่แย่คือมันยังไม่ไปไหนหรอกก็อีกสักพักหนึ่งกว่าจะไปเพราะงั้นก็ไม่ต้องรีบหรอกครับรอ Spy Family ดีกว่าอยากได้อันนั้นมากกว่านะฮะแต่อยากจบคลิปแบบอลัง เสียดายที่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่มีตั๋วลดราคาแล้วนะ เขาไม่ให้แล้วว่าเศร้ามากเลย ผมนี่แบบคันไม้คันมือมากเวลาแบบมีเศษตั๋วลดราคาอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบอยากจะกดต่อไปเรื่อยๆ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 มากเอาสัก2รอบแล้วกันเผื่อได้ เผื่อฟลุกไม่ใช่เลยหรอก ถามว่ามันได้ยากมันได้ยากนะแต่มันก็มีโอกาสแหละที่อยู่ๆแบบเรากดฟรีไปเรื่อยๆแล้วได้ แต่ จะใช่วันนี้หรือเปล่า แตกโอเค อาจจะไม่ใช่โอ้โห-2ด้วย อาซามาติอาจจะไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่เข้าใจได้เข้าใจได้